สวัสดีค่ะสำหรับเรื่องของดวงการเมืองในวันนี้นะคะดิฉันอาจารย์เกรซนะคะโง่เฮงเสริมทรัพย์ค่ะแต่จะมาคุยเรื่องดวงการเมืองเพราะว่าน่าสนใจมากเนื่องจากว่าตอนนี้ค่ะท่านใหม่เลยที่ได้รับตำแหน่งรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะก็คือคุณน้ำจิราพรสินธุไพรนั่นเองค่ะจะต้องบอกว่าพออาจารย์เห็นรูปคุณน้ำเห็นหน้าคุณน้ำเห็นโง่เฮงคุณน้ำแล้วอาจารย์บอกว่าโหยผู้หญิงคนนี้แบบว่าไม่ธรรมดาเป็นคนที่มีความพิเศษในตัวหลายอย่างเลยค่ะอันดับแรกเลยค่ะรูปทรงรูปหน้าเนี่ยเขาเป็นรูปทรงแบบธาตุน้ำนะคนรหัสธาตุน้ำเนี่ยเป็นคนที่มี connection ดีเพื่อนฝูงเยอะแล้วขอโทษนะคะไม่ใช่เพื่อนในระดับเดียวกันนะเป็นเพื่อนที่มีเพื่อนมี connection อยู่ในทุกๆระดับเลยก็ว่าได้ โดยที่นะคะตรงแก้มเนี่ยจะบอกถึงความร่วมมือความสนับสนุนทั้งหลายแหละโอ้โหแก้มนี้เป็นลูกส้มเลยนะไม่ว่าจะหยิบจับทำอะไรมีคนช่วยเหลือค่ะและไม่ใช่ช่วยธรรมดาบางทีนะยังไม่ได้เอ่ยปากขอความช่วยเหลือก็มีคนมายื่นเจตจำนงเพื่อที่จะช่วยเหลือเพื่อที่จะสนับสนุนเลยก็ว่าได้ดวงตาเนี่ยเป็นดวงตาแบบใบหลิวเลยค่ะฉลาดมองขาดอ่านเกมเก่งโอ้โหแล้วแววตาประกายตานี่นะแบบ สู้คนอะสู้คนในที่นี้คือแบบไม่ยอมเสียเปรียบไม่เขาเรียกอะไรแล้วก็ไม่เอาเปรียบใครด้วย ส่วนจมูกนะคะก็จะเป็นคนที่จมูกค่อนข้างเล็กนิดนึงนะมีแก้มเบียดเบียดมาหน่อยคือภูเขาหลักของตัวเองเนี่ยไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะหมายความว่าอย่างไรหมายความว่าเวลาเขาทำอะไรอะค่ะเขาไม่ได้นึกถึงแต่ตัวเองเขาจะนึกถึงคนรอบข้างทั้งหมดยิ่งมาดูในดวงเดี๋ยวอาจารย์จะพูดถึงดวงด้วยเนาะเพราะว่าวันนี้อาจารย์จะใช้ในเรื่องของศาสตร์ของไคโลตัวเลขนะคะตัวเลขที่เป็นแบบอียิปต์โบราณเลยก็ว่าได้นะคะซึ่งก็จะเป็นศาสตร์ที่อาจจะมีคนไม่ได้ค่อยรู้จักเยอะมากนักนะแต่ก่อนอื่นมาดูตรงนี้ก่อน ในระดับโง่เฮงของเขาเนี่ยอย่างที่บอกค่ะจมูกค่อนข้างเล็กเนาะ เป็นคนโง่เฮงที่เป็นโง่เฮงละธาตุน้ำแต่เป็นธาตุน้ำที่ใจร้อนเหมือนกันนะเวลาทำอะไรเนี่ยอยากเห็นผลสำเร็จเร็ว อยากเห็นผลลัพธ์เร็ว เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะทำอะไรตัดสินใจเร็วด้วย กระชับเวลาสั่งงานบอกการหรือทำอะไรก็แล้วแต่ก็จะพูดแบบกระชับรวบรัดเอาแบบว่าผลลัพธ์ยังไงเป็นแบบไหนพุ่งเป้าเวลาพูดจาขึ้นมาสังเกตเวลาเขาให้สัมภาษณ์ค่ะเขาจะเป็นคนที่พูดจาแบบมีหลักการด้วยริมฝีปากที่บาง บางเฉียบเลยนะแต่ยังมีเนื้อคือเป็นคนที่พูดอะไรแล้ว go to the point อ่ะ เข้าเป้าเลย พูดถึงผลลัพธ์ก่อนแล้วค่อยมาอธิบาย เพื่อที่จะดึงดูดคือมีฉลาดอะค่ะมีเทคนิคมีวาทศิลป์ในการพูดจามีหลักการแบบว่าฟังแล้วดูน่าเชื่อถือแต่ก็อย่างที่บอกค่ะว่าคนสนับสนุนรอบข้างรอบตัวค่อนข้างเยอะบางทีก็อาจจะมีความเหนื่อยแล้วก็กดดันในตัวเองพอสมควรนะคะทีนี้มาดูในดวงเองพออาจารย์ถอดรหัสตัวเลขออกมาแล้วจากวันเดือนปีเกิดเนี่ยนะคะก็ตกเป็นคนที่รหัส7รหัส7เนี่ยก็คือพูดถึง connection นั่นเองซึ่งรหัส7เนี่ยก็เป็นธาตุน้ำอีกต่างหากนะเห็นไหม คือรหัสตัวเลขก็ลงธาตุน้ำโง่เฮงก็เป็นธาตุน้ำและยิ่งมาดูในดวงแล้วเนี่ยเป็นดวงที่ คือไม่โดดเดี่ยวอ่ะมีแต่คนมาช่วยเหลือสนับสนุน support แต่ว่าเป็นคนที่ เวลาทำอะไรเนี่ยจะต้องสำเร็จดังนั้นจึงมีแรงกดดันตัวเองค่อนข้างสูงมีความมุ่งมั่นในความสำเร็จเป็นคนที่สู้ชีวิตคนหนึ่งนะคือคนสู้ชีวิตไม่จำเป็นต้องจนนะคะคุณคือคนที่แบบมีเป็นเศรษฐีเป็นอะไรเขาสู้ชีวิตคือเขาต้องแบบมุ่งมั่นเพื่อจะให้ประสบความสำเร็จอย่างนี้ดีกว่าแล้วก็ manage บริหารการเงินเนี่ยดีไหวพริบในเรื่องของการบริหารการเงินเนี่ยเก่งมากเลยแล้วเวลาพูดจาเนี่ยเขาไม่ใช่คนที่แบบพูดเยอะอธิบายเยอะแบบน้ำท่วมทุ่งนะแต่เวลาพูดแล้วเนี่ยจะเป็นคนที่พูดจาดีมีเสน่ห์มีหลักการ ไม่ว่าจะพูดอะไรยังไม่เอ่ยปากไปสองคำพูดไม่ทำจบคนก็โอเคแล้วอะ คือแบบดีมากแล้วยิ่งตัวเลขที่เป็นตัวเลขแบบพลังพิเศษนะพลังเสริมโอ้โห คือครบเครื่องมากจริงๆ เก่งเฮง คือทั้งเก่งและเฮง ในดวงเนี่ยนอกจาก connection ดีปูพื้นอะไรมาดีและปรากฏว่าปีนี้ค่ะปีนี้เนี่ยคือเขาเป็นคนที่เกิดเดือนกันยาเพราะฉะนั้นปีนี้นะยังอยู่ในช่วงอิทธิพลของปี 2023 ก็คือปีที่แล้วอยู่นะเดี๋ยวพอพ้นวันเกิดเดือนกันยาถึงจะเปลี่ยนดวงอีกทีหนึ่งแต่ปรากฏว่าดวงปีนี้ค่ะที่มันเข้ามาเนี่ยมันมีตัวเลขสำคัญที่เข้ามาทำให้เกิดสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของเกียรติยศชื่อเสียงมีชื่อเสียงโด่งดังปีนี้ยังไงก็ต้องดังคนต้องรู้จักคือแต่เดิมเป็นนักการเมืองก็รู้จักในวงการเมืองที่อยู่ในจังหวัดเขาใช่ไหมแต่พอตอนนี้คือนี่คือดังระดับประเทศอะอยู่ๆอะก็ได้รับแต่งตั้งให้เป็นรัฐมนตรี และเป็นรัฐมนตรีหญิงที่อายุน้อยที่สุดอะยังไม่เคยเห็นรัฐมนตรีอายุน้อยขนาดนี้เลยปีนี้ 37 เองอะเพราะฉะนั้นนี่คือจะบอกว่าดวงปีนี้ยังไงต้องมา คือมาเลยอะ มาชนิดที่ทุกคนแบบมีเหวอเอาจริงแซงทางโค้งมาจากไหนอะไม่แน่ใจเลยนะแต่วิธีการทำงานมาดูแล้วกันเนาะในส่วนของการทำงานโดยเฉพาะเรื่องของการเมืองเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดมันเรื่องของ connection อยู่ละเขาเป็นคนที่มีศิลปะในการพูดจาสิ่งสำคัญโดดเด่นที่สุดของคนโง่เฮงธาตุน้ำค่ะเป็นคนที่ประสานประโยชน์เก่ง เชื่อมประโยคเก่งเขารู้ว่า ตรงไหนต้องไปหาใครหรือรู้ได้เลยว่าคนไหนต้องไปเจอกับใครเห็นไหม ประโยชน์จากการที่ connection เยอะเพื่อนฝูงเยอะ ดังนั้นค่ะการทำงานในแวดวงทางการเมืองเนี่ยมีสีสันมากเลยไปตรงไหนไปอย่างไรคือเรียกได้ว่าเอาจริงๆนะเป็นโฆษกรัฐบาลยังได้อะ <laughs> คือสามารถที่จะแบบว่าไปประชาสัมพันธ์พูดจา present ทำให้คนนั้นดีกับคนนี้เดี๋ยวคอยดูนะถ้าคนไหนอยากจะฝากไปเหลือเกินถ้ารัฐมนตรีคนไหนหรือนักการเมืองคนไหนทะเลาะกันเอาคนนี้ไปประสานประโยชน์เขาสามารถที่จะไกล่เกลี่ยได้ดีเลยอันนี้คือแบบดีนะแล้วเป็นคนเก่งนะไหวพริบดีมีอุดมคติชัดเจนเป็นคนมีระเบียบผูกมิตรเก่ง มีความมั่นคงในความคิดมีความพยายามที่สำคัญนะจิตใจลึกๆเนี่ยเป็นคนมีเมตตาด้วยค่ะเมตตาสูงเขามีพลังในการที่จะช่วยให้คนรอบข้างหรือคนอื่นๆเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้นด้วยคนนี้ครบเครื่องจริงๆนะพอได้คนนี้มาตอนแรกเนี่ยที่อาจารย์เห็นโง่เฮงแล้วก็ยังแบบแอบสงสัยนิดนึงว่าเอ๊ะ เส้นสายมาจากทางไหน backup เป็นยังไงใช่ไหมแต่พอมาถอดดวงดูจากตัวเลขวันเดือนปีเกิดนี่นะอ๋อเข้าใจละเนี่ย นี่คือชะตา วาสนา ที่มันมีมาตั้งแต่เกิดอะแต่สิ่งที่ต้องระวังนะคะก็คือว่าพอหลังจากวันเกิดก็คือเดือนกันยาเป็นต้นไปเป็นคนที่เกิดวันที่1เนาะ แล้วก็เดือนกันยา หลังจากวันที่1กันยาเป็นต้นไปเนี่ยก็จะมีแรงกดดันเข้ามาค่อนข้างสูงภาระหน้าที่จะเหนื่อยหนักหน่อยนะจะมีความลำบากมากขึ้น มันเหมือนกับเป็นช่วงที่ต้องมีการตอบแทนทดแทนถ้าสมมุติว่าตอบแทนหรือทดแทนอะไรหรือทำสนองความต้องการให้ใครไม่ได้ดังใจมันจะมีแรงกดดันเข้ามาเยอะงานที่เข้ามาก็จะค่อนข้างที่จะเป็นงานหนักและลำบากแล้วเหนื่อยแต่มันก็จะมีส่วนที่ช่วยได้นะนั่นก็คือเรื่องของการวางแผนค่ะถ้าสมมุติว่า คุณน้ำนะคะมีการจัดการตั้งแต่ตอนนี้รับตำแหน่งแล้วมีการวางแผนนะในการทำงานมีการวางแผนในเรื่องของ วางตัวบุคคลทีมงานที่ดีในส่วนของปีหน้าหลัง วันเกิด 1 กันยาปีนี้เป็นต้นไปเนี่ยยาวไปจนถึงเดือนกันยาปีหน้านะคะเขาก็จะสามารถที่จะฝ่าฟันอุปสรรคเนาะแล้วก็ข้ามพ้นสามารถที่จะจัดการปัญหาทั้งหลายแหล่ได้จากที่หนักๆก็จะเบาลงแต่อย่างที่บอกค่ะว่ามันขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการจริงๆถ้าสมมุติว่าช่วงที่เข้ามาตอนนี้ค่ะถ้ายังภายในเดือนนี้เนาะเดือนนี้ก็เดือนพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยา4 เดือนนี้ถ้ายังวางตัวทีมงานวางแผนการทำงานได้ยังไม่ เข้าที่เข้าทางมากหลังวันเกิดไปนี่น่าจะมีปัญหาในเรื่องของการทำงานอย่างที่บอกว่ามันต้องลำบากมันจะเหนื่อยมันจะต้องสะสางอะไรเยอะโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของผู้ร่วมงานทีมงานโดยเฉพาะเรื่องของการเมืองการเข้าไปอยู่ในสภาหรือการที่จะต้องโชว์ผลงานอะไรให้มันโดดเด่นขึ้นมาไหมอะไรอย่างเงี้ยสิ่งเหล่านี้มันอาจจะเกิดทำให้ความกดดันเข้ามาสูงแต่อย่างไรก็ดีก็จะบอกว่า ด้วยตัวเขาเองเนี่ยเป็นคนที่อย่างที่บอกค่ะว่ามีพลังของการผูกมิตรแล้วก็ดึงดูดคนเข้ามาหาเยอะก็จำเป็นต้องเลือกคนการช่วยเหลือทุกคนมันอาจจะเป็นไปไม่ได้ช่วยเหลือบางคนช่วยเหลือคนที่สมควรที่จะช่วยแบบนี้ได้การที่จะทำงานตอบสนองใครความตอบสนองความต้องการของใครก็จำเป็นที่จะต้องมีเหตุและผลให้มากขึ้นต้องรู้จักในการพูดทั้งรู้จักปฏิเสธแบบนุ่มนวล แล้วก็รู้จักรับงานหรือตอบรับตกลงในเรื่องของการรับผิดชอบอย่างแบบมีหลักการและก็มีแผนถ้าสมมุติรับมาก่อนแล้วค่อยมาจัดการทีหลังนี่อาจจะสร้างปัญหาได้อันนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะคะส่วนในดวงเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องความรัก แน่นอนเห็นไหมสาวๆแล้วก็ยังโสดด้วยสิแต่จะบอกว่าพอแกะตัวเลขจากวันเดือนปีเกิดออกมาแล้วเนี่ย เอาจริงๆความรักไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่สิ่งที่โดดเด่นของคุณน้ำคือเรื่องงานค่ะเรื่องงานเรื่องสังคมเรื่อง connection อันนี้โดดเด่นมาก ถ้าสมมุติว่านะคะ ทีมงานการเมืองโดยเฉพาะคนที่เป็นผู้บังคับบัญชานะคะสามารถใช้งานเขาได้อย่างถูกคนน่ะ ถูกต้องกับความสามารถของคุณน้ำเนี่ยอนาคตทางการเมืองสดใสนะเป็นอนาคตทางการเมืองที่มีสีสันน่ะมีความหลากหลายที่สามารถดึงดูดผู้คนเข้ามา ดีไม่ดีเขาสามารถที่จะดึงดูดคนเก่งๆเข้ามาร่วมทีมทำประโยชน์ให้กับประเทศได้อีกเยอะเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาใจช่วยนะคะอยากให้คุณน้ำเนี่ยได้สร้างผลงานแล้วก็ใช้ความสามารถพิเศษโดยเฉพาะเรื่องของ connection ที่รู้จักคนดีๆเก่งๆเอามาร่วมงานทำงานให้กับประเทศก็จะทำให้ประเทศของเราและการเมืองของเราเนี่ยได้การ ก้าวหน้าแล้วก็พัฒนาขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเลยโอ้น่าจับตามองมากยังไงลองฝากติดตามผลงานคุณน้ำจิราพรดูหน่อยนะคะเพราะว่าอาจารย์คิดว่า เป็นคนหนึ่งที่น่าจะเป็นนักการเมืองที่มีอนาคตสดใสดีทีเดียวค่ะ